สวัสดีครับผม ผู้ติดตาม YouTube ช่องว.25ปิดตาพังพระกาฬครับ ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันฮอด ใจประสงค์ยอดแก้ว ในถ้ำสิกลหา บ่เป็นหยังครับมื้อนี้คิดอยากกิน ลาบเนื้อ อันนี้กินมาแล้วได้เครื่องทางล่ะ ลืมคาว บ่แม่นลืมคาวดอก ถ่ายคลิปตั้งแต่เปิดถุงพู้นล่ะ พอดีว่า วิดีโอมันมีปัญหามันละอัดบ่เสถียรผมลืมลบมันได้น้อยเดียว ก็เลยลบถิ่มซะม่วนนั้นก็เลยเฮ็ดใหม่ ไปซื้อ ลาบมาครับว่าคิดอยากข้าวเหนียวถุงละ10 บาทกินไปได้ครึ่งหนึ่ง บ่มีติ๊บข้าวเด้ อยู่ผู้เดียว คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ กินข้าวก่อนไปเฮ็ดงาน ตื่นขึ้นมาคิดอยาก ลาบเนื้อว่าซั่น ไปหาร้านแรกบ่ได้ เขาเจ้าปิด ร้านแถวบ้านเรานี่ล่ะ แถวยโสร้อยเอ็ดนี่ล่ะ จั่งว่าว่าผญาใจประสงค์แล้ว เมืองแก้วก็ดันฮอด ใจประสงค์ยอดแก้ว ในถ้ำสิกลหา นำหาลาบครับ คิดอยาก มันก็บ่คือกินคืออยู่บ้านเราดอก กินกับพี่น้องกับ ครอบครัวเราก็ เฮ็ดกิน มันก็ได้บรรยากาศ อันนี้ก็ กินไปพอแต่มีแรงไปเฮ็ดงานต่อไป ว่าคิดอยากว่าซั้น ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ชมช่อง ว.25ปิดตาพังพระกาฬเนาะครับเนาะ YouTube เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปซั้นนะครับ บ่ได้ไปเรียนโค้ดไลฟ์หรือว่า เรียนอิหยังดอก ได้มาก็อัดลงอัดลงซื่อๆนี่ ตัดต่อวิดีโอก็ ลูกบอก ลูกบอกเอา พ่อโหลดอันนี้มาติมันฟรีเพิ่นว่า ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งสองสามอันนั่นล่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาคุยกันเล่นซื่อๆ ตื่นเช้ามาเห็นหน้าจั่งว่ายัง คลิปอยากเบิ่งช่องใดก็ไปเลือกเบิ่งเอาครับ มีสาระ บ่มีสาระ ก็ติดตามว่ากันไป อันใดดี มีสาระก็เอามาปรับใช้ครับ บ่มีการโฆษณาดอกคลิปนี้ อัดมาวิดีโอเต็มก็เอาลง ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับ บ้านบ้าน บ่มีคอนเทนต์ บ่มี อิหยัง มีแต่ว่าคิดอยากเฮ็ดซื่อซื่อ เสียงเครื่องบิน กำลัง ว่าเดือนหน้าล่ะ สิเปิดน่านฟ้าเขาวะ เดือนหน้าไส2-3 เดือนผ่านมาหั้นสิบ่ตายล่ะ หยุดงานบักหลายหนึ่ง เงินก็บ่ได้ ลงทะเบียนนำเขาก็บ่ได้จักบาท บ่ได้ลง บ่มีสิทธิ์ ก็ว่ากันไปสู้กันไปครับพี่น้อง เรื่องว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพอได้เบิ่งเจ้าของนำน่ะ คิดว่า มีผู้ติดตามมีผู้อยากเบิ่งก็จั่งเบิ่งเอาครับ บ่มีการฟอลโลว์ บ่มีอิหยัง เฮ็ดส่ำนี้ล่ะ คนเราก็ ดิ้นรนไปหลายก็ แฮ่งเฮ็ดให้เจ้าของบ่มีความสุข มัน บ่แน่นอนครับ อันนี้ขออนุญาตขอโทษขออภัยเด้อครับ กินข้าวไปพร้อมเว้าไปพร้อม มันบ่แม่นรายการอาหารดอกผมว่า เพราะแม่นว่ายามกินข้าว คืออย่าเว้า บ่แม่นหยังดอก เป็นกุศโลบายของเพิ่น ย้านแค้นข้าวตาย ผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนก็สอนลูกมาให้ลูกได้เป็นคนดีนั่นล่ะ อย่าไปว่าให้เขาเถาะ อันที่ว่า อิหยัง ที่กำลังเป็นข่าวดังอยู่ตอนนี้นะ ไลฟ์โค้ชไลฟ์โค้ชอิหยัง ผมก็บ่ค่อยสนใจดอก กล้องมันบ่ดี กล้องมันอยากเต็มไว ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ เบิ่ง 7-8 นาที 9 นาทีนั่นล่ะ บ่มีหยังหลายดอกคลิปนี้ คลิปตามล่าหา ลาบเนื้อ ลงไว้พอได้มาคุยกันมาเห็นหน้ากันซื่อๆนั่นล่ะ คนเรา ความแน่นอนของชีวิตมันบ่มีดอก ดังๆมีคนติดตามหลายๆ ก็คือเห็นนั่นล่ะครับ บ่อยากออกชื่อเสียงเรียงนาม เมียผมก็บ่แม่นติดตามอยู่บ่จักพู้นน่ะ ก็บ่เป็นหยังครับ เราก็เอา ข้อดีของเขามา ก็อย่าว่าให้เขา คนเรามันก็มีการผิดพลาดได้ ฝีเท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เงินหามาได้ ได้หลายๆ ผู้ลางคนก็บ่ได้ใช้ แต่ว่าก็ต้องหาไปครับ ตามวิถีชีวิตของไผของมัน สิได้หว่าง9 นาทีเด้อครับคลิปนี้ มันตัดก็ลางเที่ยบ่ได้ บอกลาสวัสดีครับก็จั่งว่าเนาะครับ เดี๋ยวผมกะเอาจักสิได้บ่ได้ จักสิได้ส่ำใด บ่มีสาระเด้นี่คลิปนี้ มาคุยกันเล่น ผู้อยู่บ้านก็อยากเห็นบรรยากาศกรุงเทพกินอยู่จั่งใด ผู้อยู่กรุงเทพก็อยากเห็นบรรยากาศอยู่ทุ่งนา เดี๋ยวมีโอกาสได้ลาเมือบ้าน จั่งสิเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่ง คลิปก็บ่ได้เน้นคอนเทนต์หรือว่าได้ไปเรียนมาดอกครับ ส่ำผมว่านั่นล่ะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น คลิปมันสิตัดเลยพี่น้อง ไว้เบิ่งคลิปหน้า สบายดีครับ สวัสดีครับ บ่ได้ยกมือไหว้ มือมันอันนี้ ไหว้ไปมันก็สิบ่งามนะครับ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับผู้กดติดตามตั้งแต่ต้น ตอนนี้ก็อยู่หว่าง 6 ล้านนี่แหละครับ 6 ล้าน ได้ 6 ตัวเดียว เติมล้านเอา ค่อยไปครับ ค่อยคืบคลาน บ่ต้องเป็นเติบโตแบบก้าวกระโดด ตกมามันสิเจ็บ สบายดีทุกผู้ทุกคนครับ